สวัสดีครับ จากช่อง Vattana Ma Share by เซลเจี๊ยบ MG สาขานางรองครับ วันนี้จะพามาชมรถ MG ที่ถูกที่สุดนะครับ เป็น MG5 เกรด C ซึ่งราคาอยู่ที่ 559,000 บาทครับ เห็นราคาถูกแบบนี้ แต่เรื่องของสเปคและออปชั่นจัดเต็มครับ โดยสเปคและออปชั่นของรถรุ่นนี้นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,500 ซีซี ให้แรงม้าอยู่ที่ 114 แรงม้า พร้อมเกียร์ CVT 8 สปีด รองรับน้ำมัน E85 ขึ้นไปครับ ระบบช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลง ช่วงล่างด้านหลังเป็นแบบ Torsion Beam ครับ และล้อนะครับ จะเป็นล้อกระทะขนาด 16 นิ้ว พร้อมฝาครอบล้อ ยางขนาด 205/55 R16 ครับ ระบบไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED แต่ไม่มีไฟ Daytime หรือว่าไฟส่องกลางวันใส่มาให้นะครับ ในส่วนของแผงประตูทั้ง 4 บานและที่พักแขนจะบุด้วยหนังนะครับ ภายในห้องเก๋งจะเป็นโทนสีดำ ส่วนหลังคาจะบุด้วยผ้าโทนสีเทานะครับ ซึ่งดูไม่อึดอัด ส่วนตัวเบาะนะครับ จะเป็นวัสดุแบบผ้าสีดำแดงนะครับ ให้อารมณ์สปอร์ต ระบบพวงมาลัยเป็นแบบ Rack and Pinion ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้า EPS และมีปุ่ม Multifunction ควบคุมเครื่องเสียงพร้อมปุ่มรับและวางสายโทรศัพท์ ในส่วนของหน้าปัดจะเป็นแบบดิจิตอลปกติครับ หน้าจอทัชสกรีนขนาด 10 นิ้วตรงกลางตัวนี้มีมาให้ทุกรุ่นครับ ช่องเชื่อมต่อ USB มีมาให้ทั้งหมด 4 ตำแหน่งนะครับ มีเบรกมือไฟฟ้าพร้อมปุ่มออโต้โฮครับ มีช่องไมโครโฟนสำหรับออกคำสั่งเสียง ไฟส่องสว่างในห้องเก๋งกระจกมองหลังแบบปกติครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ จะเป็นแบบ Double Overhead Camshaft 4 สูบ 16 วาล์ว ขนาด 1,500 ซีซี ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 114 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 150 นิวตันเมตรที่ 4,500 รอบต่อนาทีครับในส่วนของระบบความปลอดภัยใน 1.5C ก็ใส่มาเต็มเหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันล้อล็อก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบเสริมแรงเบรก EBA ระบบป้องกันการไหลของรถโดยไม่ต้องเหยียบเบรก AVH ระบบควบคุมการเบรกโดยเข้าโค้งความเร็วสูง XDS ระบบการออกตัวบนทางลาดชัน HAS ระบบสัญญาณไฟเบรกแจ้งเตือนขณะเบรกฉุกเฉิน ESS นะครับ และระบบถุงลมนิรภัยคู่หน้าครับ ในส่วนของโปรโมชั่นรุ่นนี้นะครับ MG5 เกรด C ราคารถ 559,000 บาท สามารถทำดาวน์เริ่มต้นได้ที่ 5% ครับ 27,950 ส่งได้นานสุด 84 เดือนนะครับ พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งและพรบ สามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะครับ ยังไงถ้าสนใจแคมเปญนี้ สามารถทักหาเซลล์เจี๊ยบได้เลยครับ ตามเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ใต้คลิป ขอบคุณมากครับที่รับชม หากถูกใจคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม